もったいねえもんな、これで。カメラ高い。
มิสเตอร์
สีเป้งๆก็มันหมูแล้วก็เอาต้องเอาสีนี้กัน
เราสีเนี้ยเดี๋ยวมันจะมันไม่ได้ตัดเส้นจะตัว มันจะเข้ากันนี่เดี๋ยวถ้ามัน ถ้าสีจะอี้มันเข้า มันมันจะ มันจะแป่นไปอ่ะ ตัดเส้นแล้วมันจะงาม มันดูไฮโซดีมันคลาสสิกดี
これでいくらにひゃく。
ひゃくบาท มิสเตอร์วะ เดี๋ยว
ひゃく
ひゃくบาท
にひゃく。
อันนี้หนึ่งร้อย あ、私ペント。
これです。おさん何やってんの？カバンか。いくら？
ひゃくบาท。
ん？
ひゃくบาท。
ひゃくバ
うん。
お。
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อีลุงเลือกอีลุงได้จ่าย
ลุงนั้นเลือกลุงโจกดีต่อไหนลุงนั้นเลือกลุงนั้นจ่าย
<laughs> กระเป๋าพ่อก็ซื้อมาฝากเนาะ
เออใจดีจ้า
<laughs> ซื้อกระเป๋ามาฝาก
เดี๋ยวเปิ้นจะไปแอลไหนบ่ฮู้
อ่า
แอลน้ำพุร้อนก้า
จะไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้วกะ
แอลมาแล้วก็เลยจะไป สถานีรถไฟ แต่ไปแอลดูไปได้ละไม่หันละ
อ๋อ กะ <laughs> ผ่านสถานีรถไฟ
ไม่หันสถานีรถไฟไม่ไปพอเตียน
เออนั่นเตอะ
อะไรอย่างนวด ร้านนวดอย่างเขาอยู่นั่น
อ๋อ
มาเนี่ยกูปี
できましたよ。おお、なるほど。
อืม
มันจะอีป้ายนะเพนโอ้ เคเน่
うん。これごひゃくバーツ。
ほほほ。
ごひゃくバーツ。
あんたは払うごひゃくバーツ僕さだけ
No.
なんか、
No.
<laughs> 払うの
一回。
ね
ごひゃく、ごひゃくバーツ。
ごひゃくバーツ
おい。ごひゃくバーツは一回舐める。
あ
<laughs>
あ、
ね、恥ずかしいな、女、恥ずかしい。
え？
うん。
恥ずかしいな。恥ずかしい。
俺の、俺。
これまた、あ
綺麗にやってもらって、ほら。
これまたちょっと、お、おお、
綺麗だよ。
おいい、いい、いい。
綺麗だよ、これ。
うん。
最高。
おお、
写真撮ってんの。
<laughs>
動かすなと、動かす、動かさないで。
うん。
ねえねえ。
ねえ。
変だね。レディーな。
เป็นเลดี้
これ何？
ピンク、ピンクレディー。
なんだろう、これ。蝶、蝶々だよ、これ。
蝶々か。
蝶々だな。
うーん、なるほど。いやー、簡単に書くって書いちまうんだな。
เดี๋ยวนี้อากาศอย่างไรมั่งญี่ปุ่นอะหนาว
下で、下、
หนาวเจ้า
ฮะ
下書きしないで書くんだから。
ねえ。
อืม
เป็นเลยมาแอวบ้านเฮา
เจ้าปีไหนก็มาสองเทื่อ ปีละสองครั้ง
แต่เดี๋ยวนี้มันหนาว
ใหม่ๆมาปีละครั้งเพิ่นเข้าเข้ามาสองครั้งหรือสามครั้งละม่วนนะ
อืม
เข้าอยู่จะเป็น สองสามติดละ
คนมีตังค์นักแล้วเนาะ
เจ้า สบายนะบ้านเราอะเนาะของก็ถูก
อืม
เล่นกอล์ฟหนึ่งวัน
เนาะ
เล่นกอล์ฟเป็นเดือนเต่าเล่นบ้านเขาครั้งเดียวนะ
บ้านเฮา กะ
บ้านเขาเป็นสองสามหมื่นบ้านเรา
เขาจังเอาไม้กอบมาเขียนเหรอ
เจ้า
ขอบคุณเขานะ